สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันพุธที่ 28 กรกฎาคม 2021 เรื่อง พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ข้อท่องจำ เพราะว่าชีวิตของเนื้อหนังอยู่ในเลือด และเราได้ให้เลือดนั้นแก่เจ้าทั้งหลาย เพื่อใช้บนแท่นบูชา เพื่อกระทำการลบมลทินบาปแห่งจิตวิญญาณของพวกเจ้า เพราะว่าเลือดเป็นที่ ทำการลบมลทินบาปแห่งจิตวิญญาณ เลวีนิติบทที่ 17 ข้อที่ 11 อ่านฮีบรูบทที่ 9 ข้อที่ 24 ถึง 28 อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี สดุดีบทที่ 84 ถึง 86 เนื้อหา ยังคงมีฤทธานุภาพอยู่ในพระโลหิต เลวีนิติบทที่ 17 ข้อที่ 10 ถึง 12 มีข้อห้าม 7 ประการเกี่ยวกับการกินสิ่งที่ยังมีเลือดออก หัวข้อท่องจำของเราได้อธิบายว่าประการแรกเลือดมีความจำเป็นโดยเนื้อแท้ในการดำรงชีวิตของสัตว์ ดังนั้นชีวิตของสัตว์จึงอยู่ในเลือดของมัน ประการที่สอง พระเจ้าได้เลือกเลือดเป็นสัญลักษณ์ที่เหมาะสมสำหรับการชดใช้และการให้อภัยบาป และโดยส่วนใหญ่แล้วนั้น เกือบทุกสิ่งตามกฎคือ ต้องถูกชำระด้วยเลือดและห้ามมิให้มีการหลั่งเลือด พระโลหิตของพระเยซูมีสิทธิภาพสูงสุดในการทรงสร้างทั้งหมด เป็นที่ยอมรับทั้งในสวรรค์และบนโลก นี่เป็นสิ่งที่ชำระล้างบาปทั้งหมด แต่ถ้าพวกเราดำเนินอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างพระองค์ทรงสถิตในความสว่าง พวกเราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระองค์ ก็ชำระพวกเราให้สะอาดจากบาปทั้งสิ้น 1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 7 ด้วยพระโลหิตของพระเยซู ผู้เชื่อทุกคนต้องมีความกล้าที่จะเข้าไปในที่ประทับของพระเจ้า สถานที่บริสุทธิ์ที่สุดในชั้นฟ้าสวรรค์และโลกมนุษย์ เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย การมีใจกล้าที่จะเข้าไปในสถานที่บริสุทธิ์ที่สุด โดยพระโลหิตของพระเยซู ฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 19 ท่านสามารถเห็นได้จากข้อพระคัมภีร์ข้างต้นว่า พระโลหิตของพระเยซูให้ท่านเข้าถึงทุกสิ่งที่ท่านต้องการจากพระเจ้า อย่างไรก็ตาม ยังมีสิ่งอื่นๆที่ท่านสามารถทำได้ด้วยพระโลหิตของพระเยซู เช่นการปกคลุมตัวเองและคนที่ท่านรักด้วยพระโลหิตของพระเยซู โดยผ่านทางพิธีถือศีลมหาสนิท ท่านสามารถดื่มโลหิตของพระเยซู และรับประทานเนื้อหนังของพระองค์ได้ มารปีศาจเกรงกลัวโลหิตของพระเยซู ท่านสามารถปกคลุมบ้านและสิ่งแวดล้อมของท่าน ด้วยพระโลหิตของพระเยซู ท่านยังสามารถร้องขอโลหิตของพระเยซูไว้บนอาหารหรือเครื่องดื่มของท่าน เพื่อไม่ให้มารปีศาจสามารถแตะต้องได้ พระโลหิตของพระเยซูมีฤทธานุภาพในการรักษาและปลดปล่อยจากความชั่วร้ายทั้งหมด รวมทั้งการโจมตีจากแม่มด พ่อมด และตัวแทนแห่งความมืดทั้งหลาย อย่างไรก็ตาม พระโลหิตของพระเยซูจะใช้ได้เฉพาะกับผู้ที่ได้รับการคุ้มครองโดยตรงจากพระคริสต์เท่านั้น เหล่านี้คือผู้ที่บังเกิดใหม่และดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ท่านได้รับการปกป้องคุ้มครองจากพระโลหิตของพระเยซูแล้วหรือไม่ หัวข้อประเด็นสำคัญ จงชำระล้างตัวท่านด้วยพระโลหิตของพระเยซูในวันนี้ ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียนสบ.อีเอ อาเดโบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า